น่าจะสุกแล้วนะครับ นี่ มาตัดนะครับ โอ้ ตกหมดนะครับ
你这风打了。
ตา
ก็จะต้องมันตัว
โอ้ย เก็บเอาไปเก็บเก็บ อืม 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 นะ เก็บได้นะวันนี้เรามาออยมาออยออยข้าวโพดนะครับ แล้วมาเจอ อืมหวานมากอืม อยากจะเกินไปแต่ ถ้าเจอในป่ามันมีแก่นดำๆตัวนี้นะฮะ อืม อืม เราสามารถกินได้นะฮะแต่ ไม่กินดีกว่านะเพราะว่า กลัวตอนที่เราเข้าห้องน้ำนะฮะกลัวตอนนั้นฮะ แกนดำๆตัวนี้นะฮะแต่ หวานกันไปผมก็จะกินลงไปนะ อืม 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 หวานมากโคตรหวานเลยนะครับ อืม เก็บต่อ อร่อยจริง เยอะเยอะมากๆนะครับ ครับผม เยอะมากนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ถุงใส่ถุงฮะ เก็บไปให้น้องลิงกินนะครับผมมีลิงเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับผม จะไปให้น้องลิงกินน้องลิงจะกิน หรือไม่นะไม่รู้นะฮะ นี่วันนี้เราก็เอานี่จดไว้ใช่ไหม นี่เราก็เอา ข้าวโพดนะครับมาอ่อยในป่านะครับ แล้วก็เรามาเจอกล้วยฮะไม่ปิด ผมก็จะวางหรือ อ่อยข้าวโพดไว้ตรงนี้นะครับ ดูในโทรศัพท์เหมือนเหมือนมีแสงแจ้งๆนะครับ แต่ว่าดูในตัวจริงนะมืดไปเลยนะครับ นี่ กิ่งไม้ ไม้ไผ่นะเยอะมากนะครับ นี่ อ่า น่าจะมีตัวกระรอกหรือตัวหนูไวนะครับผม ติดตามดูกันไปนะว่าจะมีตัวหนูไวหรือหนูท้องเขาไอ้กระรอกแก้มแดงเลยนะครับ น่าจะมีนะ ดูดูสถานที่น่าจะมีนะครับ โอ้นี่คือ ทางเดินของตัว หนูนะนี่นี่นี่ ก็ น่าจะมีนะโอเคอยู่นะ โอ้นี่นี่ ซึ่งตอนนี้นะผมก็จะ ทำอ่า เหมือนเตียงนอนนะครับผมก็จะทำไว้ตรงนี้แล้วก็เอาข้าวโพด วางไว้ด้านบนนะครับผม ซึ่งถ้าถ้าเราวางไว้หน้าดินแบบนี้นะฮะ อ่าเราจะอยู่ตรงนั้นยิงมานะฮะจะไม่เห็นตัวหนูนะเราก็ต้องทำที่ที่วางข้าวโพดไว้ด้านบนแบบนี้นะฮะไว้ครึ่งตัวแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำไปเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะโยนข้าวโพดลงไปนะ นี่คือวิธีการวางข้าวโพดลงไปนะครับ เราจะวางอย่างไรก็ได้นะเราจะโยนแบบ นี้ก็ได้นะ ครับผม ตามที่วางไว้ตรงนี้แบบนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งนะครับเราจะ รอประมาณ หลายวันเลยนะครับ เราจะเข้ามาล่านะครับผมถ้าใครชอบในการ อ่า ล่าเข้าล่ากันหากิน ตามธรรมชาติหากินแบบบ้านๆเรานะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคลิปต่อไปนะครับผม ลูกครับลูก ลูกเตือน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  อ่ามักกุ้ย ยังอีกเยอะนะ พรุ่งนี้จะให้เติมอีกเนาะ ข้าวแรงกินไล่บดี สำคัญแหละมื้ออื่นจะเอาให้ใหม่เด้อ แซ่บบอ แซ่บเนาะ Good night อ่าฝันดีเด้อ เจอกันมื้ออื่น ลูก